สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องที่รักครับ เพื่อนหนุนใจใน playlist เบิกบานกับการตื่นรู้ ชวนพวกเราทำกิจกรรมที่จะนำความสุขสงบร่มเย็นกลับคืนมาสู่ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเราครับ หากเพื่อนๆต้องการเข้าไปพูดคุยส่วนตัวเพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ส่วนตัวของผม สะกดว่าไกร ไกรณรงค์นะครับ ไม่มาลายกอไก่รอเรือ ไกรนะครับ แล้วก็นามสกุลไม่มาลายกอไก่รอเรือ นอเนนรอเรืององูคอควายกรัน อ่านรวมว่าไกร ไกรณรงค์นะครับ หรือใน Facebook Fanpage ก็เพื่อนหนุนใจสะกดตรงตัวเลยนะครับ เพื่อนหนุนใจเข้าไปพูดคุย แบ่งปันความรู้สึกเสนอแนะ ให้ความเห็นผมได้เสมอนะครับ เพื่อนๆที่รักครับวันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อ รู้เท่าทันร่างกาย เมื่อเรายืน เดิน วิ่ง นั่ง นอนนะครับสำคัญอย่างไรครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับ หลายๆครั้งเนี่ยพอเราลืมอะไรที่สำคัญแล้วเนี่ยเสียจังหวะไปหมดทั้งวันเลยในในการทำงานหรือในการไปเที่ยววันนั้น เอาง่ายๆเลยครับ ออกจากบ้านสตาร์ทรถแล้วเนี่ยถ้ามาถึงที่โรงเรียนและที่ทำงานหรือที่นั่นหมายแล้ว ปรากฏว่าลืมมือถือเป็นไงครับวันนั้น โอ้โหหงุดหงิดไปทั้งวันเลยนะครับ ขับรถกลับมาเอารถติดอีกสองชั่วโมงเสร็จเลยนะครับ หรือ บางคนทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วกลับมาถึงบ้านหากุญแจไขเข้าบ้านไม่เจอ เครียดเลยนะครับ ยิ่งถ้าอยู่คนเดียวหลายๆคนอยู่อพาร์ตเมนต์ อ้าวกุญแจบ้านไปไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะหงุดหงิดใจมาก แล้วหลายๆคนเนี่ยพลาดซ้ำ double หรือทบลงไปอีกก็คือว่าตำหนิตัวเองโกรธตัวเองอีก จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้ถึงเราบอกว่างั้นจดไว้สิจะได้ไม่ลืมเตือนว่าจะต้องทำอะไรบ้างวันๆนึงสุดท้ายถ้าเราไม่ฝึกรู้เท่าทันกายใจเรานะครับ เราก็ลืมอีกว่าเราจดไว้ ลืมดูครับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาให้ยั่งยืน เพราะมันมีอาการเตือนมาแล้ว มีสัญญาณเตือนแล้ว แล้วหลายๆครั้งนะครับ เมื่อเราเริ่มหลงลืมบ่อยๆเนี่ย มันจะนำมาสู่เหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากขึ้นมากขึ้น สังเกตดูนะครับในชีวิต เขามีสิ่งมาเตือนมาบอกเหตุเราเสมอ เพียงแต่เราอ่ะจะสังเกตและเท่าทันมันหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยมารู้เท่าทันครับ ขณะที่เรายืนเนี่ยนะครับ การที่เราจะรู้เท่าทัน แล้วไม่ปล่อยใจไปเผลอวิตกทุกข์ร้อนในอดีตในในอนาคต ไม่เผลอหลงรักหลงเกลียด ไม่เผลอเศร้าหมองเนี่ยเรากำหนดรู้เลยครับว่าเรากำลังยืน นะครับ โดยระลึกรูปภายนอกก็คือรูปยืน ถ้าการภายในก็คือศีรษะตั้งตรง ตั้งฉากกับพื้นนะครับ ต่อมาถึงลำคอตามความรู้สึกมาถึงไหล่ที่เปิดกว้างตั้งฉาก อยู่กับลำคอ ลำตัวตั้งตรงนะครับ ลงมาถึงสะโพก มาถึงเอว มาถึงต้นขา มาถึงข้อเท้าที่เหยียดตรงยืนอยู่ นะครับ เวลาที่เราเดินเรารู้เลยว่าขามีการงอออกนิดนึงก่อนที่จะเหยียดออกไป นะครับ ซ้ายขวาเคลื่อนไหวอยู่ เท้าสัมผัสพื้นเรารู้นะครับ กำหนดรู้ได้เลยว่าขาขวางอ นะครับ แล้วก็เหยียบขาซ้ายงอแล้วก็เหยียบ หรือถ้าจะกำหนดละเอียดลงไปอีกขั้นกลาง นะครับ ยกเท้าก็รู้ ก้าวไปก็รู้ เหยียบลงไปเท้าขวาก็รู้ ยกเท้าซ้ายก็รู้ ก้าวไป เหยียบเท้าซ้ายก็รู้ นะครับ หรือถ้าใครจะระลึกรู้ละเอียดขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นอ้าวส้นเท้าส้นเท้ายกแล้วนะ ปลายเท้ายกมานะ เท้าก้าวเคลื่อนไปช้าๆนะ หยุดนิ่งนะ ปลายเท้าแตะลง ส้นเท้าแตะลง กดนะ นะครับ อันนี้ถ้าจะฝึกโดยละเอียดนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็คืออยู่กับการรู้ตัวทั่วพร้อมว่าขาเรากำลังเหยียด แล้วก็งอเข้า แล้วก็เหยียดออกสลับกันอย่างนี้ นะครับ หรือถ้าจะเป็นการวิ่งเนื่องจากมันเร็ว วิธีการกำหนดก็แค่รู้ว่าซ้ายขวาซ้ายขวาที่สัมผัสพื้น เท่านั้นจิตเราไม่หลงไปปรุงแต่งให้เราทุกโศกวิตกกังวลเคร่งเครียดเรื่องอื่นอีก ขอเวลาเราได้พักกายพักพักใจ ให้เราได้ฝึกการรู้เท่าทันร่างกายและจิตใจของเราเอง จิตแวบไปคิดเรื่องอื่นเราดึงกลับมาที่ การเดินของเราการวิ่งของเรา หรือถ้าวิ่งเร็วกว่านั้นนะครับ เรากำหนดแค่ซ้าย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 เพราะวิ่งเร็วมากหรือขวาขวาขวา หรือกำหนดว่าวิ่งวิ่งวิ่ง อย่างนี้ก็คือรู้อยู่ภายในร่างกายเราว่ามีการเหยียด มีการยืด มีการเหยียดยืดสลับกันระหว่างเท้าซ้ายขวา มือที่แกว่งประคองร่างกายให้เคลื่อนตัวไปเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถจะ ฝึกได้ระหว่างวันเลยนะครับ ถ้าช่วงพักเราเดินไปทานอาหารกำหนดรู้ที่เท้าเลย ที่ก้าวซ้ายขวาซ้ายขวา นะครับ สังเกตไหมครับ เคยมีโฆษณาชิ้นหนึ่ง เขาเดินไปไหน แต่น็อตหรือความคิดในสมองเขารั่วไป ตลอดทางเลยหมดพลัง เพราะเราไม่เคยพักจิตของเราเลย คิดคิดคิดขบเคี้ยวความคิดตลอดเวลาที่กินที่เดิน นะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ เราจะจัดเวลาให้กับตัวเอง ที่เราจะ พักกายพักใจของเรานะครับ ถัดไปนะครับ พอเราเดินเราวิ่งจนเหนื่อยแล้ว เราเมื่อยเราก็ลงนั่งเราก็รู้อาการที่ร่างกายค่อยๆคู้ตัวลงนะครับร่างกายงอลงระหว่างลำตัวกับหน้าขาเอวนี้งอเข้าหากันจนก้นสัมผัสกับที่นั่งหรือที่พื้นนะครับขางอเข้ามานะครับจะอยู่บนเก้าอี้หรืออยู่บนพื้นราบก็แล้วแต่นะครับเราก็รู้ตัวการเคลื่อนไหวของเรา แล้วก็เมื่อเราเหนื่อยมากๆถึงเวลาเข้านอนเราค่อยๆเอนตัวลงเราก็รู้เรากำลังเอนลง พอนอนลงไปเราก็รู้ว่าร่างกายเราศีรษะสัมผัสหมอน หลังลำตัวสะโพกเราสัมผัสกับเตียงนะครับร่างกายอยู่ในสภาพที่ขนานกับพื้นนะครับเพราะว่าสุดท้ายไม่มีใครที่จะยืนอยู่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่งอยู่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเดินหรือแม้กระทั่งการนอน นอนสุดท้ายนอนไม่ไหวเมื่อยมากก็ต้องลุกกลับลุกขึ้นนั่งนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เราเห็นว่าร่างกายของเราเองมันก็เปลี่ยนแปลงไปมันไม่ได้คงที่ถาวรอะไรเลยนะครับเคยบอกโอ้เมื่อยมากอยากจะนั่งลองให้นั่งแบบไม่กระดุกกระดิกสิครับอย่าว่าแต่ชั่วโมงเลยสัก สิบถึงสิบห้า นาทีเมื่อยมากก็ต้องบิดแหละก็ต้องเปลี่ยนแหละและสุดท้ายถ้านั่งนานๆนะครับเคยไหมครับอย่างเช่นเราเดินทางไม่ว่าจะโดยสารรถยนต์นะครับรถโดยสารหรือบนเครื่องบินก็แล้วแต่นั่งนานๆมากๆเมื่อยก้นเลยนะครับบางทีชาเลยนะครับตะคริวกินนะครับต้องขยับเดินนะบนเครื่องบินนี้นั่งนานแล้วก็เสียชีวิตไม่ขยับอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ร่างกายมันได้บริหารเคลื่อนไหวนะเพราะว่าร่างกายของเราถูกสร้างมาให้มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับจะนอนหลับจริงก็พักจริงๆก็เฉพาะในช่วงที่หลับและในช่วงที่หลับจริงๆก็น้อยคนที่จะไม่พลิกร่างกายนะครับเขาเมื่อยเขาก็จะพลิกของเขาเองนั่นแสดงให้เราเห็นว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็เพียงแค่อาศัยอยู่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้เราจะทำอะไรให้มันมีประโยชน์มีคุณค่าแล้วก็ให้ร่างกายของเราจิตใจของเราได้สงบพักผ่อนบ้างตามสมควรนะครับก็จะได้ไม่ใช้ร่างกายและจิตใจสิ้นเปลืองเกินไปนะครับมีความสุขสดชื่นอยู่กับปัจจุบันด้วยกันทุกท่านครับสวัสดีครับ